สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ คือตั้งใจจะรีวิว Primal Pass มาหลาย EP แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมมีน้องอยากเห็นคุณเล็บยาวนะครับผม Therizinosaurus ไป fight กับกีก้าเว้ยพี่ติดน้องไว้ตั้งแต่ dungeon ที่มีทูดอนกับเล็บยาวมาล่ะ dungeon บูตอน dungeon นั้นนะเพื่อไม่ให้คลิปมันกร่อยเกินไปนะครับ เรามาจัดกันด้วยแล้วกัน มามามาลูกมา มามามา ปั๊บมาแล้วฮะนี่เป็นไงครับผมเลเวลเท่าไหร่เนี่ย634นะครับพี่ได้ลงชิปฟ้าไว้ไง แล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวปลุกมาแล้วไปจัดการกีก้ากันเนาะ อ่ะใส่อานไปก่อนนะครับผมโอเคปล่อยเขาไว้นี่ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวว่างที่เราบินไปที่เขากริฟฟินนะครับเรามาคุยกันเรื่อง Primal Pass ด้วยแล้วกัน ปัจจุบันนะครับ Primal Pass สิ่งที่ยังเหลืออยู่นั้นมีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มมาทีละเรื่องเลยเอ้ยเอามานี้ก่อนว่าวิธีสมัครนะครับสมัครยังไงตอนแรกเลยเว้ยพี่ยังไม่สมัครนะมันหมดพอดีก็เลยคิดว่าจะมาซื้อให้น้องดูในคลิปนี้เลยพอซื้อปุ๊บเว้ยหันไปมองดูอีกทีเอ้ายังไม่ได้กดอัด <laughs> งานงอกเลยน้องก็เลยแบบว่าไม่ได้ซื้อให้ดูนะครับซึ่งก็มีน้องแหละอยากให้พี่ซื้อให้ดูในคลิปนะครับขออภัยด้วยแล้วกันสรุปว่าพี่ซื้อไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับก่อนหน้านี้ที่อัดไปแล้วก็ไม่ได้กดอัดนั่นแหละเมื่อน้องเปิดเข้ามาในนี้นะครับถ้าปกติถ้ายังไม่ซื้อมันจะมีหน้าต่างแถบยาวๆด้านบนนะครับเขียนว่า Primal Pass แล้วเมื่อเราแตะที่หน้าต่างนั้นนะครับก็จะมีหน้าต่างน้อยเด้งขึ้นมาให้เราเลือกระหว่างรายปีและรายเดือนนะครับรายเดือนนะครับจะอยู่ที่150 บาทรายปีจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 กว่าบาทนะครับก็แนะนำนะครับแนะนำว่าให้สมัครเป็นรายเดือนดีกว่าเพราะว่าเราไม่รู้หรอกเกม ARK มันแบบว่าบางทีเราอาจเบื่อเนาะเพราะช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรเข้ามาใหม่นะฮะก็สมัครเป็นรายเดือนก่อนละกันและที่สำคัญนะครับเมื่อเราสมัครแล้วเดี๋ยวพี่ขอพาโยกไปที่ Play Store แป๊บหนึ่ง เมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับพี่แนะนำเลยนะครับว่าให้มากดยกเลิกก่อนเลยนะฮะให้เข้ามาที่หน้า Play Store ในหน้าของเกม Ark Survival Evolved Mobile นี้นะครับแล้วมองหาคำว่าจัดการการสมัครรับข้อมูลให้แตะนะครับผมแตะขึ้นมาจากนั้นนะครับมันจะมีบอกว่าให้ยกเลิกการสมัครรับข้อมูลนะครับผมนี่ให้เราแตะตรงนี้นะครับ มีหน้าต่างให้เลือกว่าเพราะอะไรเหตุผลอะไรนะครับพี่บอกว่าไม่อยากตอบแล้วกันขี้เกียจตอบนะครับแบบนี้ไปแล้วก็ยกเลิกไปนะครับทำไมต้องมายกเลิก ก็เพราะว่ามันจะเป็นระบบหักเงินอัตโนมัตินะครับน้องคือถ้าน้องยังมีเงินอยู่ใน wallet หรือว่าในบัตรเครดิตก็แล้วแต่เขาจะหักอัตโนมัตินะครับซึ่งน้องบางคนไม่รู้ไงไม่รู้ก็เฮ้ยตั้งใจสมัครเดือนเดียวแล้วพอพ้นเลยเดือนไปนะครับไม่ได้มากดยกเลิกพอถึงตอนนั้นก็คิดเอาเองว่าเฮ้ยคงบั๊กแหละเขาคงให้ฟรีแหละหรือยังไม่ถึงแหละอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วน้องอาจจะโดนหักไปโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมายกเลิกกันด้วยละกันซึ่งก็สามารถสมัครใหม่ได้นะครับแล้วเมื่อเรายกเลิกอ่ะสิทธิพิเศษนี้ก็ยังคงอยู่จนครบรอบวันที่น้องสมัครนะครับผมนะอย่างของพี่เนี่ยก็สมัครวันที่17ใช่ไหมก็คือวันนี้ที่พี่อัดคลิปเนี่ยก็จะหมดอีกทีนะครับก็คือ17เดือนหน้าเนาะ โอเคนะครับผมอย่าลืมมายกเลิกกันด้วยล่ะสมัครเดือนเว้นเดือนก็ได้น้องเดือนเว้นเดือนเดือนเว้น2เดือนนะครับประมาณนี้ไม่ต้องเสียตังค์สมัครทุกเดือนหรอกเนาะ ไปกลับไปในเกมกัน ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสิทธิพิเศษที่ได้รับแล้วกันนะครับ พี่จะว่าไปเป็นข้อๆเนาะพี่แบ่งมาแล้วนะครับ ประมาณ 10 ข้อนะครับผมเพื่อให้จำง่ายขึ้นนะฮะเรามาดูข้อแรกก่อนเลยว่าข้อแรกคืออะไร ข้อแรกนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปแบบเห็นเห็นเลยนะฮะนั่นก็คือชื่อของตัวละครของน้องนะฮะเห็นไหมปกติจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ตอนนี้เป็นสีทองสุดเท่เลยใช่ปะ แล้วก็มีโลโก้ Primal Pass นะครับนำหน้าชื่อด้วยเห็นปะโคตรเท่อะนะดีปะ <laughs> โอเคนะครับก็อันนี้คือข้อแรกที่เปลี่ยนแบบเห็นๆนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือเราสามารถลง dungeon ได้มากกว่าปกติอีก1ครั้งนะครับ ปกติ 1 ครั้ง ครั้งที่ 2 เสีย Amber ใช่ไหมถ้าเราเป็น Primal Pass นะครับเราก็จะลงฟรีได้ 2 ครั้งนั่นเอง ต่อมานะครับผมข้อที่3นะครับเราก็สามารถจับสัตว์เพิ่มขึ้นได้อีก 50% นะครับนั่นก็คือ จากปกติแล้ว เวลาที่เราเปิดหน้า stat นี้นะครับมันจะมีจำนวนสัตว์ที่น้อง tame ได้อยู่เห็นไหม tame 37/60 นะครับถ้าน้องไม่ได้เป็น Primal Pass เนี่ยน้องจะสามารถจับสัตว์ได้แค่ 40 ตัวเท่านั้นนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่า Primal Pass หมดล่ะมันก็จะเด้งกลับไปเหลือ 40 ตัวเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้ากรณีที่น้องจับสัตว์เกินมาแล้ว ยังจับมาแล้ว 45 ตัว ตัวหนังสือตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นสีแดงและสัตว์น้องไม่ได้ล้มหายตายจากไปนะครับสัตว์นั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่แค่เราจับสัตว์เพิ่มไม่ได้เท่านั้นเอง พี่ก็จะแนะนำว่าให้เอาสัตว์ตัวที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับซึ่งเราก็ไม่กล้า unclaim ใช่ไหมให้เอาลงชิปฟ้าไว้นะครับลงชิปฟ้าก็วิธีนี้พี่เคยสอนไปแล้วเนาะน่าจะทำเป็นกันหมดแล้วล่ะ โอเค ต่อมาเรามาดูข้อถัดมาครับ ข้อที่4นะครับผมก็ปลดล็อกสินค้าต่างๆในร้านค้านะครับ ซึ่งสินค้าหลายๆอย่างที่เป็นแบบว่า item เจ๋งๆอ่ะมันมักจะมีเงื่อนไขนะครับ ก็คือต้องเป็น Primal Pass จึงจะสามารถซื้อได้นะครับ อย่างเช่นมงกุฎอันเนี้ยเนี่ยเห็นปะมงกุฎตัวนี้นะครับถ้าน้องไม่ได้เป็น Primal Pass อ่ะน้องซื้อไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกหลายสิ่งหลายอย่างประมาณครึ่งหนึ่งของร้านค้าเลยแหละ ที่จำเป็นต้องเป็น Primal Pass นะครับจึงจะสามารถซื้อได้ นี่แหละครับผมสิทธิพิเศษอีกข้อหนึ่งนะครับผมต่อมาข้อที่6นะครับผมเขาจะให้ loot drop ประจำเดือนอย่างที่น้องเห็นนี่เห็นป้าพี่ยังไม่ได้กดรับเนาะก็จะให้เป็นประมาณนี้นะครับมีทั้งหมด 4 อย่างเป็น amber แน่ๆแหละ1อย่างนะครับ30 amber ที่เหลือ 3 อย่างนะครับก็จะหมุนเวียนกันไป จะเป็นอานนะครับของสัตว์ต่างๆ เป็นอาวุธนะครับแล้วก็เป็นชุดเกราะ หรือมีบางเดือนนะครับที่อาจจะเพิ่มเป็น item พิเศษเป็นของพรีเมียมชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับเพิ่มให้อีก 1 ชิ้นนะ พี่แนะนำแบบนี้นะครับสำหรับโหมดออฟไลน์นะครับให้น้องออกไป save ก่อนมากดรับ ถ้าหากว่าไม่พอใจใน damage หรือว่า armor ที่ได้รับจากชุดเกราะหรืออาวุธนะครับก็ให้น้องไป resave แล้วก็มากดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะพอใจเนาะ ข้อถัดมานะครับผมก็คือข้อที่ 7 นะครับผมนั่นก็คือฟังก์ชันการแต่งตัวละครนะน้องบางคนเข้าใหม่ไม่ได้สมัคร Primal Pass เนาะเพิ่งโหลดเกมมาทำไมทรงผมแบบที่เห็นในคลิปแบบพี่พีนะครับของพี่ช่องอื่นๆอ่ะทำไมเราถึงทำไม่ได้นะครับนั่นก็คือมีเงื่อนไขว่าเราจะต้องเป็น Primal Pass เท่านั้นนะครับจึงจะสามารถใช้ทรงผมใช้หนวดเคราต่างๆ ที่เขามีมาให้แต่งได้นะครับ ต่อมาข้อที่ 8 นะครับผมนั่นก็คือสิทธิพิเศษในการเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์นะครับซึ่งบางเซิร์ฟเวอร์เราจำเป็นจะต้องเป็น Primal Pass เท่านั้นนะครับจึงจะสามารถเข้าไปเล่นได้ในเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับก็อาจมีสิทธิพิเศษที่แตกต่างออกไปกับเซิร์ฟเวอร์ปกตินะครับ ต่อมานะครับก็คือข้อที่9นะครับ ข้อที่ 9 นั้นเราจะได้รับ Amber นะครับตอบแทนในการทำ quest รายวันมากขึ้น 50% นะครับ อย่างเช่นเคยรับ 10 Amber ก็จะได้เป็น 15 Amber เนาะแต่กรณีที่เราเป็น Primal Pass นะครับผม ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับที่พี่เรียบเรียงไว้ ก็คือลดเวลา cooldown เวลาที่เราเกิดนะครับ ถ้าน้องไม่ได้เป็น Primal Pass น่ะ แล้วน้องตายไปเกิดที่เตียงนะครับ เห็นไหมบางทีนะครับ มันก็จะมีเวลา cooldown ที่เราต้องรอเนาะ คือถ้าเราเป็น Primal Pass นะครับ เราก็จะไม่มีเวลาอันนั้นมา cooldown ให้มันแบบว่าเสียอารมณ์นะฮะ นี่แหละคือทั้งหมดที่พี่เรียบเรียงมาให้นะครับ จะเป็นประมาณนี้อุ้ยโชคดีมากเลยอะมาปุ๊บเจอปั๊บเลยนะครับผมกีก้า <laughs> เลเวลอะไรวะเนี่ย เลเวล30เองเหรอ โอ้จอกไปเป้า เลเวล30ไม่ขนามือเล็บยาวพี่หรอกวะ เอาแหละอะทำให้ดูเฉยๆนะฮะ โอเคนะครับสำหรับเรื่องของ Primal Pass ก็จะเป็นประมาณนั้นนะฮะ มันมีอีกก็คือ เขาบอกว่าเราจะได้รับข่าวสารพิเศษนะครับ ก่อนใคร เฮ้ย กดผิดจะไปกด unclaim เฉย เหมือนลูกพี่โดนตีเนี่ย ใครตีวะเนี่ย เสือตีอะตีตีไป ไม่เล่นด้วยหรอก ไปละ บินไปลูกไป อะไรของคุณเนี่ย เสือน้อย แหมห้าวเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เล็บยาวมาก่อนจะตบให้ฟันร่วงเลย กีก้าพี่ยังอยู่บนนู้นนะครับผม ระหว่างนี้เดี๋ยวรอเล็บยาวแป๊บหนึ่งตายซะ ตายซะ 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 เกะกะกันซะเหลือเกิน แม่ ตรงนี้ก็ต้องเป็นลานประลองนะครับ เป็นลานประลองของคุณเล็บยาวของพี่นะฮะกับคุณกีก้าอ้าวมาแล้วฮะผม มา เพื่อให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับ เราไปจัดการมันกัน นี่ level up พอดีด้วยนะครับ damage นะครับอยู่ที่ 1,071% นะครับ เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ยไปตีกันอะไรอีกลูก โอ้ย เสือน้อยยังไม่ตายกันอีกเหรอเนี่ย มามามา ไปกัน มาสิครับ คุณอยู่ไหนคุณกีก้าเลเวล30อยากเจอเลเวล300อ่ะ30นี่ขนามือของน้องบอกเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นต้อง feed ยาก่อน feed ยาตัวนี้นะฮะปึ๊บเข้าไป มา น้องอยากเห็นใช่ไหมว่าสู้ได้หรือเปล่าใช่ปะ จะสู้ให้ดูนะครับ ตบเข้าไป ตบเข้าไปครับผม รับรองฮะ จิ๊บจิ๊บนะครับ มาฮะ มาฮะ อะไรของคุณกีก้า โอ้ยเลือด80,000นะครับ มาดูว่าจะสู้ได้ไหมครับ จิบจิบว่ะจิบจิบว่ะเหลือ60,000แล้วน้อง ดูดิ เลือดลูกพี่ยังไม่ลดเลยนะครับ พี่บอกเลยนะครับ ว่าสัตว์ตัวไหนที่โจมตีสักประมาณ600 700อย่างเงี้ย สู้ได้นะครับกีก้าน่ะ แต่ว่าเราต้องมียาวิเศษแล้วนะครับ ก็คือยาเนี่ยตัวเนี้ย Lesser Antidote นะ เดี๋ยวพี่ขึ้นสูตรให้แล้วกันว่ามัน craft ยังไงนะครับ ซึ่งกีก้ามันขี้โกงไงเราก็เลยต้องใช้ยาตัวนี้กลับนะครับตัวกีก้าป่าน่ะมันจะมีไอ้อะไรนะ skill ใช่ป่ะ skill ลดเลือดอัตโนมัตินะ <laughs> มันเรียกว่าอะไรวะพี่ลืมว่ะ นั่นแหละ skill เลือดไหลอะแหละ นะครับผมแต่ถ้าเรามียาตัวนี้มันก็ป้องกัน skill นั้นได้ไง ก็เหมือนกับเราก็สู้ไว้แบบแฟร์ๆนะ ต่างคนต่างใช้ damage แต่ข้อดีของเราก็คือเรามีอานไงมีอานที่มีพลัง armor เนาะ นี่เป็นไงครับน้องง่ายๆเลยปะหรือ10,000แล้วดูดิ โอ้มันจะแน่แค่ไหนก็แค่กีก้า จริงๆเจเลเวล300นี่พี่ก็ไม่กลัวแล้วเนี่ย ดูดิเลือดยังลดไม่ถึงครึ่งเลยน้อง อะไรคุณกีก้า อ่ะไม่ตีละอ่อนให้หน่อยนึง ให้กัดก่อน5 ทีอ่ะกัดไปกัดไป ตบไปดิ ตบไปดิเหลือ 8,000 เหรอ 8,000 เหรอ5,000 ครับผม 4,000 3,000 มา 2,000 แล้วปัว ปัวปัวอีกทีเดียวก็ตายเลยนะน้องเอาไหม เอาเลยปะตบไปพัวเอาไปตบอะลูกเอาใหม่ขอท่าเท่หน่อยขอมุมสวยๆหน่อย นี่นะเอานะตบไปกระเด็นนะลูกนะ เฮ้ยทะลึ่งนะเนี่ยให้กัดฟรีหลายทีแล้วนะ นายเนี่ยอันนี้มาทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ยตบไปลูกไปพัวเข้าไป โอ้ยโดนตบบ้องหูเข้าไปเรียบร้อยฮะ เนี่ยเป็นไงนะฮะบอกแล้วว่าลูกพี่โหดทุกตัวนะครับผม โอเคนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะครับที่จะตัดสินใจซื้อ Primal Pass นะฮะก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นนะครับน้องๆของพี่ที่น่ารักทุกคนนะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกเพื่อนๆผู้เล่นใหม่ด้วยละกันโอเคนะแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับวู้ฮู้